สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะ พ้อกันยามสวยๆ พี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ลง อันน่ะ เอาฝุ่นปกปากขุมหมากโมพี่น้อง เพราะว่าเฮาเหน็บในแล้วเอาฝุ่นปกเทิง กินข้าวเช้า บ่ทันได้กินข้าวเช้า กินแต่ข้าวต้ม ข้าวต้มกีบหนึ่ง ไปเอาฝุ่นอยู่นาป้าต่วนเนาะ ขี้งัวเพิ่นส่วนไว้แล้ว เพิ่นบ่ได้เอาลงไฮ่นา เพิ่นเมือแล้วย่านเขาเจ้ามาเอา ไปเอาฝุ่นก่อน เอาฝุ่นอยู่พุ้น เอาไปแก่มาไว้ ใส่ผักใส่หญ้าพี่น้อง ใส่ผักใส่เบี้ยหมากโม รถไฟฟ้าบ่ แม่นแล้วเนาะ ในเฮือนหมอแพงหมอนี่ โอ้ รถไฟฟ้าคือรถจักรเนาะ บ้านสิต่อกันแล้วบ้านนี่ ไผ แม่นบ่ นาตาเงินบ่นี่เนาะ นาตาเงินบ่นี่ เออ โอ้ แถวนี้ก็แม่นบ่นี่ เออ ว้า แก่ลูกน้องไปซะเนาะ พุ่นลาวกองบักใหญ่เลยเนาะ สองกองพุ้นบ่ ลาวก็บ่แก่ลงไฮ่นาเนาะ ยู้ใส่ล้อ ตักขึ้นเลยพี่น้อง เคิ่งรถเลย เพิ่นฮุบเมือแล้ว ยังแต่เหลือแต่เฟือง เฟืองอัดเป็นก้อนเข้าไว้ในเถียงนาน้อยเพิ่น ไฟเขามาจุดเข้าไปเรียบร้อยเลยเนาะ นะเอาทั้งนี้ พี่ 4-5 มื้อจังสิจูด ไปสับไว้ซะก่อน ขี้งัวเพิ่นนั่นส่วนไว้ ส่วนไว้แต่ละมื้อ แต่ยามมันนา จุดกองบักใหญ่ สองกองบ่ได้กองนะ เขาเจ้าเอาก็ยังอยากเบิดแล้วนะ บ่ได้ไปตักเอากองนะเนาะ เฟืองยังเปียกๆ นะ อะไรอัน ขี้งัวยังเปียกๆ เพราะว่าเฮาตักกองไว้มัน
บ่แห้ง
งัวบ่ได้เหยียบเด้
มันบ่แห้ง
มันบ่เป็นผง มันก็บ่แห้ง
เลย
คือของป้าดำนะ โอ้ งามคัก
อันนั้นปลูกงัว
คัก
มันก็เหยียบไปว่า แต่ก็ลงข้างหน้าอีกอยู่เด้อเดี๋ยว
กูดเลยเด้ฮะ หมากเบี้ยงหมู่นั่นน่ะ กูดเลยเด้น่ะ งัวงามโพด มันไปกินหมากโมมาแต่ไสเนาะ
โอ้ย โมนี่นี่แหละ เจ้าถิ่มลงนี่แหละ ในมันเกิดเลยแหละ บ่แม่นงัวกินดอก
คนนี่บ่ เรือก๊อกนี่ก็เขาสาวนี่เลยสูบนี่เนาะ เมืออยู่เฮือนเพิ่นก็เฮ็ดฮั้วอ้อมมันก๊อกน้ำไว้ เอ้า คือเฮ็ดแนวนี้ซะ อันหยังซั่นนี่ เออ ลาวเขาเจ้า หลังหนึ่งเนาะ หลังหนึ่ง คันเอากีดๆ กันก็สอง ฮะ 30 มันก็กว่าของข่อยหน้าใต้แล้ว ของข่อยมีแต่ 27 27 นี่นะ นี่อยู่หน้าน่ะ นี่ 30 ถือว่าหลายเติบ